สวัสดีท่านผู้ชมครับเรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับเป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดวันนี้แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตลาดหุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นบ้างเรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้าง รับชมได้ในคลิปนี้นะครับ เรามาดูการบ้านเริ่มกันที่เซ็ตครับเซ็ตวันนี้บวกไปเยอะนะครับบวกไปสิบสี่จุดมาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก จุดครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมตลาดกันก่อนนะครับวันนี้มูลค่าการซื้อขายก็ประมาณ สี่หมื่น ล้านครับก็ไม่ได้เยอะกว่าเมื่อวานเท่าไหร่นักนักนะครับและระหว่างวันนี้เขียวตลอดวันเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงเช้าขึ้นมาค่อนข้างแรงนะแต่ช่วงบ่ายอาจจะขึ้นไม่เยอะมากแต่อย่างไรก็ตามทั้งวันปิดอยู่ที่บวกสิบสี่จุดเลยนะครับมาดูนักลงทุนรายกลุ่มครับนักลงทุนรายกลุ่ม สถาบันนะครับซื้อสุทธิไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านครับซื้อเยอะเลยเมื่อวานก็ซื้อเยอะเหมือนกันนะบัญชีหลักทรัพย์นะครับขายออกมาสามร้อยหกสิบแปดล้านต่างประเทศนะครับนักทุนต่างชาติเนี่ยซื้อไป หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านครับวันนี้ฟันโฟเข้าครับแล้วก็นักทุนในประเทศวันนี้ขายออกไป สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ล้านครับ มาดูบอทเทรดวันนี้บอทเทรดก็ช่วยซื้อมานะครับอ่าช่วยดันดัชนีมาได้หน่อยหนึ่งครับสุทธิเก้าร้อยสี่สิบสามล้านแล้วก็หุ้นที่บอทเข้านะครับผมเห็นเท่าที่เห็นก็มีตระกูล J นะส่วนใหญ่นะเท่าที่เห็นในตรงนี้นะครับแล้วก็ อื่นๆอีกนะครับปะปนกันไปอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูการบ้านในรายตัวกันนะครับบางตัวที่เราหยิบเป็นตัวอย่าง มาดูกราฟเซตครับกราฟเซตหลังจากที่ หลุดแนวรับไป อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งแนวรับจริงๆอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า แล้วเขาดีดกลับขึ้นมาได้ในวันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ยังทำหน้าที่อยู่นะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาจนปัจจุบันนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก จุดอีกนิดเดียวก็จะมาติดแนวต้านนะครับมาเทสแนวต้านไม่ใช่ติดนะมาเทสแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับในรอบถัดไปเพราะนั้นเซ็ตยังแกว่งอยู่ในกรอบนี้ครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย และมีแนวต้านใหญ่อีกหนึ่งแนวอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ไอ้ทรงกราฟแบบนี้มีโอกาสอยู่เหมือนกันที่จะค่อยๆเรียงตัวไปได้ในสัปดาห์หน้านะทรงนี้ครับก็เราก็มีความหวังว่าจะสามารถไปต่อได้อย่างน้อยขอให้ไปแตะไปเทส หนึ่งพันสี่ร้อย ก่อนในรอบนี้ก็จะถือว่าเป็นไปตามโมเมนตัมเป็นไปตามมุมมองของเราในกรอบนี้ไปก่อนโดยเรายังไม่ได้มองว่าเซ็ตมันดีขนาดถึงขั้นเปลี่ยนแปลงเป็นโมเมนตัมขาขึ้นในรอบใหญ่อะไรงั้นคงไม่ขนาดนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ในคลื่นย่อยมีโอกาสที่จะไป test ด้านบนที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตรงนี้ครับเส้นตรงนี้นะ ก็มาดูหุ้นรายตัวกันบ้างเราจะพยายามหยิบตัวที่พอที่จะเป็นการบ้านนะครับเป็นกรณีศึกษานะครับอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัวที่เราชอบแล้วก็เลยเลือกมา พูดถึงในตรงนี้นะครับบางตัวอาจจะขึ้นดีแหละแต่จะไม่ได้หยิบขึ้นมานะคะครับก็มาดูตัวแรกกันครับผม จี ยู แอล เอฟ ครับ วันนี้หุ้น Big Cap ขึ้นดีนะบอกเลยวันนี้ คือถ้าหุ้นที่ ฟันโฟ มันเข้าอ่ะเขาจะไปเข้าที่ตัว Big Cap ส่วนใหญ่วันนี้หลายตัวเลย เอ โอ ที อะไรพวกนี้นะเท่าที่เห็นนะมี ซี พี โอ มีอะไรอีกมากมายในหลายตัววันนี้แต่ผมชอบกราฟของตัวนี้และตัวนี้ก็ผมเห็นแต่เช้าตั้งแต่แท่งเขายังไม่ยาวนะครับ ก็วันนี้ขึ้นมาได้ดีและกำลังจะไปถึงแนวต้านแล้วด้วยนะในวันจันทร์ก็ดูเรื่องกันละแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้า เพราะฉะนั้นใครที่ดูการบ้านวันนี้น่าจะซื้อยังไม่ได้ละ นะครับตรงนี้เพราะอัพไซด์มันเหลือนิดเดียวแต่ถ้าถ้าถ้าอ่า อ่าคนที่ นักทุนที่อ่าอยู่ในสังกัดของเรานะครับจะได้เห็นตั้งแต่ แท่งเขายังเล็กอยู่เลยครับตัวกราฟตรงนี้นะก็ขึ้นมาดีครับตอนนี้ก็ยังบวกกันอยู่ครับอ่าพอร์ตก็ยังขอลุ้นต่ออีกวันหนึ่งว่าเอายังไงดีวันจันทร์ว่าจะแตะแนวต้านจะไปได้ไหมนะครับถ้าไปไม่ได้จะโดดออกดีไหมก็ดูกันต่ออีกแท่งหนึ่งแต่แท่งนี้สวยแล้วนะครับเป็นแท่ง buy signal เต็มๆนะสำหรับตัวกราฟนะครับตัวนี้ฐานล่างอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับคงไม่ได้ใช้ฐานล่างในช่วงนี้แหละแต่ว่าคิดว่าน่าจะไปทางด้านบนมากกว่าคือ สี่สิบห้าจุดห้า เดี๋ยวได้รู้กันครับว่าวันจันทร์วันอังคารจะผ่านได้หรือไม่สำหรับตัวกราฟนะครับ มาดูกลุ่มเดียวกันครับ B กริมนะครับ มาละ B กริมนะครับผมว่าก็สวยพอๆกับกราฟนั่นแหละนะก็แต่ว่าวันนี้ผมเลือกกราฟไปนะครับส่วน B กริมเนี่ยเลือกแต่เมื่อวานแล้วนะใครใครดูครับอาจจะวันก่อนด้วยไม่ใช่เมื่อวานตั้งแต่แท่งนี้เลยด้วยซ้ำแต่เมื่อวานก็สวยต่อนะครับอ่ะวันนี้ก็มาต่ออีกแล้วนะครับแนวต้าน ยี่สิบเก้าจุดห้า ตัวนี้พอร์ตยังบวกอยู่ครับยังไม่สุดเราก็เลยไม่ขายนะยังไม่ขายฐานล่างอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทตรงนี้ครับซึ่งยี่สิบห้าบาทไม่น่าจะได้ใช้ในรอบนี้ครับขอบล่างแล้วใครที่ตามไปต้องเข้าใจด้วยว่าอ่า upside มีไม่เยอะมากแล้วนะตอนนี้นะครับใครที่เข้ายี่สิบแปดกว่าๆไปขาย ยี่สิบเก้าจุดห้า เงี้ยมันก็ ยังคิดว่าน่าจะแท่งสองแท่งแค่นั้นแหละน่าจะจบนะครับในรอบนี้ผมไม่ได้มองว่ามันจะไปขึ้นไปไกลอะไรมากครับคิดว่าน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ครับนะ อ่ะอันนี้ก็มองกันสั้นๆแคบๆไปก่อนนะครับ อ่ะมาดูตัวถัดไปครับ ตัวถัดไปตระกูล J บ้างเลยไม่ได้ทำการบ้านมานานแล้วนะครับเอาเป็น เจ เอ็ม ที ก่อนวันนี้ก็ดีครับฟอร์มดีเลยนะ อ่ะฟอร์มดีเลยครับ อ่ะมาดูกราฟกันนะครับ ตัว เจ เอ็ม ที ฐานของรอบนี้เนี่ยผมให้ไว้ที่ยี่สิบเอ็ดบาทแค่เส้นนี้เลยครับนี่ครับ swing low เส้นนี้เลยแล้วก็กรอบบน ให้ไว้ที่ราคายี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์ครับคิดว่า มีแนวโน้มที่จะไปไปต่อได้นะตรงนี้ขอสักแท่งจะสวยเลย แต่แท่งนี้ก็จะแย่ได้นะผมว่าแท่งนี้ดีแท่งนี้เป็นแท่งเทียนโมเมนตัมมันหนึ่งแต่ว่าน้ำหนักการลงทุนเนี่ยจะลงทุนหมดไม่ได้ต้องแบ่งไม้แรกแย่เข้าไปก่อนนะสำหรับตัว เจ เอ็ม ที สวยครับผมว่าใช้ได้และทรงในตระกูล J จะคล้ายๆอย่างนี้หมดเลยนะเกือบหมดเลยแล้วก็เลือกตัวไหนก็ได้ผมว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละนะ อ่ะก็กรอบประมาณนี้ครับมาดูพี่น้องกันไม่ใช่พี่ร้องหรอกตัวเนี้ยตัวพี่ตัวแม่เลยล่ะนะ เจ มาร์ท นะครับ อ่า เจมาร์ท นะครับก็ดูว่ามันคล้ายกันขนาดไหนนะ อ่า คล้ายๆเลยคล้ายๆเลยครับทรงคล้ายๆมากฐานตัวนี้จะอยู่ต่ำกว่าหน่อยนึงนะอยู่ต่ำกว่าตัว เจ เอ็ม ที นึง เจ เอ็ม ที มันฐานก็จะยกสูงกว่าหน่อยนึงนะตัวนี้ฐานอยู่ที่ สิบสามจุดสาม แล้วก็แนวต้านนะครับจะอยู่ที่ราคา อ่า สิบหกจุดสี่ ให้ไว้แนวต้านเดียวนี้ก่อนความจริงมีอีกหนึ่งแนวนะอยู่ที่ สิบห้าจุดหก ครับแต่ก็รวบเลยรวบเป็นแนวเดียวกันเลยครับตัวนี้มองว่าถ้ามีแท่ง confirm อีกสักแท่งนึงสวยๆตรงนี้ครับจะไปต่อได้นะครับอ่าเนี่ยครับอ่าแต่ตอนนี้ก็แย่ๆไปก่อนแย่ๆก็พอได้แต่เจมาร์ทวันนี้ก็ขึ้นดีครับขึ้นดีครับอ่า เขียวสดใสกันเลยทีเดียวในกระดานวันนี้นะสำหรับตัว เจมาร์ท เจ เอ็ม ที เมื่อมาสองตัวละอีกตัวหนึ่งอะในตระกูลเนี้ยพี่น้องห้า ห้าพี่น้องเอามาสักสามกันซิงเกอร์นะครับ ซิงเกอร์ก็สวยนะวันนี้นะ อ่าซิงเกอร์คล้ายๆเลยนะคล้ายๆเลยฐานตัวซิงเกอร์จะอยู่ราคาประมาณ เก้าจุดสี่ นะครับเส้นนี้เลย เก้าจุดสี่ แล้วก็ปลายกราฟมี Golden Cross แล้วด้วยนะตรงนี้สังเกตนี้เป็น buy signal เต็มตัวอยู่แล้วแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่เราได้เข้าไปลงทุนในวันนี้ระหว่างวันนะครับระหว่างวันและขึ้นมาได้ประมาณกลางทางแล้วด้วยตรงนี้ยังไปได้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของของกรอบนี้นะแนวต้าน สิบจุดเก้า นะครับใจจริงก็อยากได้ถึง สิบเอ็ด เลยแต่ว่าเอาเอาตามเทคนิคแล้วกัน สิบจุดเก้า เพราะฉะนั้นช่องตรงนี้ยังเหลืออีกสักสองแท่งก็น่าจะถึงแล้วสำหรับตัวซิงเกอร์และยังไม่ได้มองแนวโน้มระยะไกลเว้นเสียแต่จะทะลุ สิบจุดเก้า ขึ้นมาได้นะครับอันนี้จะไม่ใช่แท่งเดียวนะสมมติว่าขึ้นดีนะ ขึ้นดี สองสาม แท่งต่อกันอะไรเงี้ยนะ อ่าสมมติไปอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยหน้าตามนะถ้าทะลุได้อย่างเงี้ยหน้าตามนะแต่ว่าค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ไปได้ถึง สิบจุดเก้า เราก็ดีใจแล้วเพราะว่าราคาที่ซื้อวันนี้คือเป็นราคาที่ดีนะหมายถึงว่าได้ประมาณกลางแท่งเนี้ยสวยเลยนะสำหรับตัวซิงเกอร์นะ อ่ะก็ เจ เอ็ม ที เจ มาร์ท ซิงเกอร์ มากันสามตัวนะครับอ่ะก็สวยงามทั้งหมดในทุกตัวมาดูอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสวยงามและก็เป็นหุ้นที่ลงมาพักฐานลึกนะครับฮาน่า ตัวฮาน่าก็ถึงเวลาแล้วที่ อ่าจะต้องสร้างฐานแล้วขึ้นไปใหม่หลังจากที่ลงมาค่อนข้างเยอะครับลงมาจากราคาห้าสิบบาทมาเหลืออยู่ประมาณสามสิบห้า ลงมาเยอะครับแต่ก็จะมีแนวต้านอยู่ตรงแกลบนี้หนึ่งแนวครับสี่สิบเอ็ดบาทและ อีกหนึ่งแนวจะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบครับตรงประมาณนี้และฐานของตัวนี้ครับที่ผมมองว่ามันคือจุดดีดของรอบนี้นะ สามสิบห้าจุดสองห้า นะครับถ้าอ่าสามสิบห้าอ่าเท่าไหร่ สามสิบห้าจุดสองห้าถูกต้องถ้าหลุด สามสิบห้าจุดสองห้า ออกมาก่อนออกมาก่อนแต่ดูจาก อาร์ เอส ไอ แล้วเขากำลังม้วนกลับไปอยู่ในฐานเดิมนะครับหลังจากที่เกิด oversold มาสักพักหนึ่งแล้วแสดงว่าตรงนี้เป็นฐานแล้วก็พักฐานแล้ว นะครับแต่อย่างไรก็ตามความเป็นเชิงบวกโดยสมบูรณ์ของเขา อาจจะต้องรอให้ผ่าน สี่สิบเอ็ด ก่อนก็ได้แต่ถ้าใครจะเข้าในช่วงนี้ก็เข้าแย่ๆก่อนนะครับเพราะว่า ในลักษณะของ buy signal ของเขายังไม่ได้เกิดอย่างเต็มตัวเท่าไหร่นักแต่มีความโค้งมีความสร้างฐานใหม่อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น buy อ่อน buy อ่อนได้แต่ถ้า buy แข็งแข็งเข้มๆต้องรอให้มันทะลุสี่สิบเอ็ดได้นะครับแล้วก็ทะลุสิบเอ็ดได้ก็ยังมี upside ยังเยอะเพราะว่าแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า นะครับก็จับตามองได้สำหรับตัวฮาน่านะมาดูในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งครับ เค ซี อี ก็มาเหมือนกันนะคล้ายๆกันเลยเป็นหุ้นที่มี gap เหมือนกันด้วยนะ นะคล้ายๆเลยอ่า gap เขาอยู่ตรงนี้นะอ่าตัวปิด gap อยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า แสดงว่า สี่สิบสามจุดห้า เนี่ยเป็นแนวต้านนะแล้วก็อีกหนึ่งแนวผมให้ไว้ตรงประมาณเส้น อี เอ สองร้อยครับ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ อ่าเป็นไฮในรอบก่อนใน สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า สี่สิบหกจุดห้า เส้นนี้เพราะงั้นตัวนี้ผมให้ไว้ประมาณตรงนี้เลยอันเดียวกันนะครับแล้วก็ ตัว อี เอ สองร้อย ก็น่าจะมุดลงมาจุดเดียวเลยแนวต้าน สี่สิบหกจุดห้า ตัวนี้นะแล้วก็ฐานตัวนี้ใช้เป็น ฐานรอบใหม่เลยนะครับ swing low รอบใหม่เลยคือ สามสิบหกจุดห้า ไม่หลุดตรงนี้ยังมองว่าไปได้และวันนี้เป็นแท่งแย่นะครับแท่งเข้าเบาๆได้นะครับเขาเรียกว่า buy เบาๆ buy นิดๆนะครับชีวิตมีลุ้นนะ แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีอีกหนึ่งแท่งยืนได้อย่างนี้จะสวยกว่านะครับจะสวยกว่าจะเป็น buy แก่ๆเลยครับ buy อันนี้ buy อ่อนๆนะ buy อ่อนๆอันนี้ buy แก่ๆนะครับก็ซื้อเพิ่มได้แต่ อย่างน้อยขอไปแค่ สี่สิบสามจุดห้า ไปไปแค่แนวต้านแรกเท่านี้ก็ยิ้มกันออกแล้วนะนี่ก็เยอะแล้วนะนะครับแต่ถ้าใจดีให้ให้ไปถึงสองแนวต้านคือสี่สิบหกก็จะเป็นพระคุณอย่างมากสำหรับตัว เค ซี อี ครับกราบกราบกราบนะในตรงนี้ อ่า อาร์ เอส ไอ ที่อยู่ใน oversold กลับมาในโซนปกติก็แสดงว่า ตลาดได้ซับแรงขายไปเยอะพอสมควรแล้วสำหรับตัว เค ซี อี นะครับอยู่ oversold พอสมควรแล้วเพราะนั้นทั้ง ฮาน่าทั้ง เค ซี อี น่าจับตามองในสัปดาห์ถัดไปในเชิงเทคนิค นะครับมาดูตัวถัดไปครับ Advance ก็เป็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะที่วันนี้เอ่อ คือมี เขาเรียกว่าน่าจะไปต่อได้อ่ะมีมีการซื้อขายที่เยอะพอสมควรในวันนี้แต่ก็ไม่เยอะเท่าเมื่อวานนะแต่เพียงแต่ว่าก็มีผลต่อตลาดแหละเพราะเป็นหุ้นใหญ่นะครับแนวต้านตัวนี้สองสองหนึ่งนะครับเคยทำการบ้านไปแล้วแล้วก็อีกหนึ่งแนวจะอยู่ที่สองหนึ่งสี่ครับตอนนี้วันนี้แท่งสั้นไปหน่อยนึงดูเหมือนไม่อ่านลายกลุ่มอ่ะวันนี้ครับลายกลุ่มมันต้องเขียวนะแต่อย่างไรก็ตามยืนอย่างนี้ไม่เสียทรงเมื่อวานดูดีเมื่อวานขึ้นมาแรงไปหน่อยวันนี้ เอ็ดวานบอกขออภัยวันนี้ อ่าเมื่อวานขึ้นเผื่อมาแล้วนะอะไรเงี้ยนะแต่ว่ายืนดีมีโอกาสไปต่อได้ครับ ยังมี upside อยู่ที่ประมาณสามบาทในในรอบเล็กตรงนี้ครับส่วนรอบใหญ่จะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบเอ็ดก็จะเหลืออีกสิบกว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้น Advance ยังคงไปได้นะผมว่า run ได้อินทัชคล้ายๆกันแหละนะ ฐานเดิมสองร้อยบาทไม่น่าจะได้ใช้รอบนี้สองร้อยบาทเป็นฐานใหม่ไปแล้วครับ Advance มองว่าไปต่อได้แต่ก็ จะจำกัดหน่อยนะครับจำกัดหน่อยประมาณ สองแท่งสามแท่งแค่นี้นะจะถึงแนวต้านแรกนะครับอ่ะ วิ่งในกรอบนี้ไปก่อนมาดูตัวถัดไปครับสวัสด์ สวัสด์จัดให้นะครับ สวัสด์มาแล้วครับอ่าโอเค เป็นไงบ้างครับในกลุ่มนี้โอ้ดูดูดีใช้ได้นะ วันนี้ผมก็ไม่ได้ลงทุนตัวนี้นะก็ โอเคแต่ไม่เป็นไรเราเราได้จากตัวอื่นเยอะในวันนี้นะวันนี้ก็กินหรูอยู่ตึกหน่อยแล้วกันนะครับ ก็แนวต้านตัวนี้อยู่ที่สี่สิบสอง นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า กรอบนี้เลยครับไม่ได้วิ่งไปไหนหรอกอยู่แถวนี้แหละ นะครับวิ่งกรอบนี้ในรอบก่อนก็มาดีดอยู่ตรงแถวนี้นะครับนะ เหมือนกันครับตอนนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้น ไอ้สามสิบหกบาท สามสิบหกจุดสองห้า พวกเนี้ย แนวรับดีนะครับถ้าถ้าหลุดต้องยอมนะถ้าไม่หลุดผมว่าอย่าไปยอมอย่างเงี้ยก็คือ แข็งอยู่เหมือนกันนะแนวรับเนี่ยก็แนวต้านสี่สิบสองครับลองดูครับว่าจะรันไปได้ไหมแท่งวันนี้มันแท่งแย่ นะครับแท่งเนี่ยแท่งแย่สำหรับ ยังไม่เป็น buy signal อย่างเต็มตัวแต่ถ้าอีกวันหนึ่งขึ้นได้ประมาณนี้ครับอาจจะแท่งสั้นแต่ยืนได้อย่างเงี้ย buy signal เต็มๆเลยนะตรงนี้เพิ่มน้ำหนักได้เลยแต่อย่างไรก็ตามเฝ้าไปก่อน อาร์ เอส ไอ กลับมาอยู่โซนปกติแล้วครับสวยงามเลยนะ กลับมาได้สวยงามมากนะครับอ่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองแล้วในในกลุ่มนี้ที่ ฟอร์มมันไม่ค่อยดีในช่วงหลังเนี่ยไอ้กลุ่มสินเชื่ออะไรพวกนี้นะไม่ว่าจะเป็นติดล้อสวัสดิ์อะไรพวกนี้ ก็ไม่ค่อยโอเคแต่เริ่มกลับมาแล้วนะก็จับตาในสัปดาห์หน้าต่อนะครับสำหรับกลุ่มนี้ มาดูตัวถัดไปครับกราฟจะแตกต่างจากเพื่อนเลยไอ้ตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ พี จี แล้ววันนี้เราจะเห็นไอ้กราฟคล้ายๆสวัสดิ์นะคล้ายๆ เจ เอ็ม ที คล้ายกราฟบีกิมอะไรเงี้ยจะม้วนๆอยู่ด้านล่างไงวะกำลังม้วนไปขึ้นด้านล่างแต่ไอ้ตัวนี้คือกำลังรันเออแปลกดีเหมือนกันนะครับกราฟ แล้วก็ในช่วงที่เซ็ตเขาลงมาสี่ ห้า หกวันเขาไม่ได้ลงตามนะดูสิเขาไม่ได้ลงตามนะครับเพราะฉะนั้นแข็งนะครับตัวนี้แนวต้าน หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะฮะผมเคยทำการบ้านไว้แล้วแถวๆตัวเนี้ย แท่งเนี้ยนะครับซื้อได้กลางๆแท่งบางคนก็ได้ร้อย หนึ่งจุดสองสาม หนึ่งจุดสองห้าอะไรพวกเนี้ย ปัจจุบันนี้ถ้ายังรันอยู่ก็ยังได้นะสำหรับตัว เอ็กซ์ พี จี ครับเขาไม่ได้เสียทรงแต่อย่างใดครับทรงเขายังไปทางนี้อยู่แต่ว่าเขาจะไปแบบแบนๆหน่อย ยังเฉียงหน่อยอาจจะไม่ได้ตั้งดีตรงดิ่งอะไรเงี้ยก็คิดว่าอีกหลายแท่งน่าจะถึง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าดูกันต่อครับโดย อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ถ้าถึงเจ็ดสิบไอ้ตรงนี้ก็จะถึง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เนี่ยโดยประมาณ มองว่าไปต่อได้แล้วก็ตัวนี้จะเสียทรงก็ต่อเมื่อหลุด หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ครับหลุดที่ อี วี เอ สองร้อย แต่ผมว่าไม่น่าจะหลุดในตรงนี้นะครับน่าจะรันไปต่อในสัปดาห์หน้า ตัวถัดไปครับ ดับเบิลยู เอส เอ ครับ โอ้สวยงามสวยงามเป็นอย่างยิ่งความจริง buy signal มาตั้งแต่เมื่อวานแต่เมื่อวานผมมองว่าอาจจะติดแนวต้านเล็กๆตรงนี้นะครับแนวต้านแรกแต่เผอิญวันนี้เฉลยแล้วว่าไม่ติดนะครับฉันไปได้นะงั้นก็ต้องยก เขาเรียกว่าความดีความชอบให้เขานะครับเอามาเรียนการบ้านให้แนวต้าน สี่จุดเก้าหก ครับยังมี upside อยู่นิดหน่อยนิดหน่อยนะก็พอได้ส่วนฐานนะครับจะอยู่ที่ราคา สี่จุดห้า ซึ่งไม่น่าจะได้ใช้ในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น มากลางทางแล้วผมว่ามากลางทางแล้วถ้าดูจากขอบบนก็ถึงขอบล่างกลางทางก็ไม่ได้หมายความว่าจะตามไม่ได้ก็พอที่จะตามได้แต่ก็ต้องรู้ว่าเราตามได้แค่ไหนนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ รอบนี้สวยครับหลังจากที่พักฐานมาแถว สี่จุดห้า ครับก็ถือว่าการพักเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ อาร์ ไอ ก็กำลังเชิดขึ้นมองขึ้นนะครับในสัปดาห์หน้านี้ตัวนี้ก็ลองรันกันต่อไป นะครับมาดูตัวถัดไปครับ เอส เอ เอฟ อี อ่าไปต่อครับตัวนี้ผมเห็นการบ้านตั้งแต่เมื่อวันที่สี่แล้วตัวเนี้ยใครใครใครจำได้นะแท่งเนี้ยแท่งซื้อแท่งเนี้ยแท่งยืนยันการซื้อแล้วไอ้สองแท่งเนี้ยมีย่อคือว่าย่อจบแล้วเราย่ออยู่ในเทรนตัวเองไปต่อ การไปต่อก็จะใช้แนวต้านอยู่ที่ราคา ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์ครับตรงนี้นะก็จะเป็นแนวต้านและน่าจะเป็นแนวต้านที่หนาด้วย ยังไปได้ต่อได้อีกสักสองแท่งน่าจะถึงหรือถ้าในระหว่างทางมันมีสีแดงแซมอยู่ก็อาจจะมากกว่าสองแท่งนะถึงว่าอีกแท่งถัดไปเป็นแดงแล้วยืนอย่างเงี้ยไม่เสียทรงนะ อาจจะต่อไปสองสามแท่งน่าจะถึงนะแต่ตัว เอส เอฟ อี ก็ไปได้อีกหน่อยหนึ่งครับไม่มากเพราะฉะนั้นคนที่ จะเข้าตรงนี้ก็ต้องรู้แล้วว่ามันไปได้แค่ไหนประมาณไหนนะครับนั่นก็จะเป็นการวางแผนของท่านได้ส่วนฐานล่างไม่น่าจะได้ใช้ในตอนนี้นะครับ ก็มีไว้เฉยๆมันคงไม่ลงมาแตะในเร็วๆนี้นะครับ สิบแปดจุดหนึ่ง มาดูในตัวสุดท้ายนะครับ พี อาร์ โอ อี เอ็น ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับใครที่ดูการบ้านเมื่อวานผมให้ไว้ว่าไอ้สองแท่งเนี่ยดูดีนะแต่ ตัวนี้จะดึงขึ้นไปไม่ถึงเส้น อี เอ สองร้อย อันนี้ก็ขอมองไว้แบบเดิมในรอบก่อนนะครับอาจจะมี ก่อนถึงสักหน่อยนึงอะนะครับไม่หน่อยหรอกเยอะเลยล่ะนะครับ นะครับช่องว่างๆอย่างนี้เพราะนั้นถ้ามองว่ามากระบวนท่าเดิมซึ่งมันก็มีแนวโน้มสูงเหมือนกันนะที่มันจะเป็นกลุ่มเดิมที่มันเอาขึ้นมาดูจากวอลลุ่มมันน่าใช่นะครับวอลลุ่มมันมาทรงเดิมเลยนะครับก็คือแท่งสูงประมาณเนี้ย และมันจะไปได้แค่ไหนเมื่อเมื่อไม่ไม่ถึงนะครับไม่น่าถึง อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับก็ดูจากสายตานะครับหรือว่าวอลลุ่มที่เขาติดเขาจะมีคนติดอยู่ตรงประมาณเนี่ยราคามาเนี่ย สามจุดสาม ประมาณเนี้ยนะเพราะว่าวอลลุ่มมันตรงนี้นะ เพราะนั้น สามจุดสาม จะเป็นแนวต้านและคิดว่ามาแค่นี้ นี่ก็เยอะแล้วนะไม่ใช่ไม่เยอะนะ สามจุดสาม นะครับก็ค่อยๆรันไปแล้วกันนะอาจจะไม่ถึงก็ได้แต่อย่างไรก็ตาม มีแนวโน้มเชิงบวกนะครับในช่วงนี้นะคือ ซื้อแล้ว เรียกได้ว่า มีโอกาสลุ้นที่ได้กำไรได้ง่ายนะผมว่านะในสำหรับอย่างนี้นะครับค่อยๆไปแต่อย่าเผลอนะครับเพราะว่าไม่กี่แท่งก็ น่าจะจบเพราะว่าเขาเขาคงไม่ได้รันไกลมากเอาแค่ รอบเนี้ยนะครับผมว่าน่าจะมาได้แล้วแถวสองปลายๆอะไรเงี้ยนะสองปลายๆสามต้นๆน่าจะประมาณนี้แหละนะครับวอลลุ่มก็กำลังจะเข้าในช่วงหลังนี้ เพิ่งเพิ่งเข้ามาสามแท่งละจะดูซิว่าจะได้ถึงห้าแท่งหกแท่งไหมนะครับ พี อาร์ โอ อี เอ็น ก็ฝากไว้แล้วก็ฐานล่างในกรณีหลุด สิบหนึ่งจุดเจ็ดสาม ออกอย่างเดียวไม่สนใจแล้วถ้าหลุด หนึ่งจุดเจ็ดสาม เขาเรียกว่าทำโลใหม่อย่างนี้ก็ไม่ไม่สนใจละแต่อย่างนี้อยู่ในช่วงรอบ rebound นะครับอ่าสัญญาณซื้อที่ชัดเจนมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่บอกวันนี้ก็เป็นแท่ง confirm มาก็เรียบร้อยก็ถือว่าเพิ่มน้ำหนักการลงทุนได้แต่เป็นการลงทุนที่ต้องเฝ้านั่นเองก็อยากจะบอกแค่นี้บางคนถือเพลินนะครับก็ไม่ได้อ่า ก็ครบถ้วนในการบ้านในวันนี้แล้วนะครับอย่างไรก็ตาม การบ้านทั้งหมด ก็จะเป็นเพียงไอเดียส่วนหนึ่งนะครับก็ไม่ได้เป็นการบ้านที่ลึกมากอะไรขนาดนั้น แล้วก็ท่านที่ มีเวลานะครับมันก็ควรจะต้องไปทำการบ้านในปัจจัยอื่นเพิ่มเติมเพื่อให้มันมีรายละเอียดเยอะขึ้นกว่านี้ นะครับแล้วก็การที่มีรายละเอียดเยอะก็ย่อมได้เปรียบในการลงทุนและสามารถลดความเสี่ยงของตัวเองไปได้ในส่วนหนึ่งเพราะว่ามีบางจุดบางประการที่เราอาจจะไม่ได้ มองมันนะครับไม่ได้กล่าวถึงมันหรือมองข้ามมัน มันก็จะอุดรอยรั่วอะไรตรงนั้นได้นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรายการมาจนถึงท้ายนะครับช่วงท้ายตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราและบอกเราว่าท่านดูจบนะอาจจะรู้ว่าดูจบกันเยอะไหมนะครับและท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยเวลาอัพคลิปจะได้เห็นนะครับแล้วก็ไม่พลาดการบ้านของเรา แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ